Una danza que yo no conozco, pero como quiera quiero bailarla. Caminar en la arena.
โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนะครับ DaimyoTon นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว D.Drogba นะครับ ผมเพิ่งซื้อมาเลยนะครับ เก็บเงินตั้งนานนะครับ วันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับ D.Drogba นะครับ ก็มากับแผนใหม่นะครับ
Okay.
สามห้าสอง นะครับ ได้มาจากพี่คนหนึ่งที่เขาทำ YouTube นะครับ โอ้โห มาใช้นี่ดีมากเลยนะครับสำหรับแผนนี้นะครับ โอเค มาดูไส้ในของ D.Drogba นะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ work rate อยู่สูงสูงนะครับ อ่า พลังงานให้มาเต็มเลยนะครับ skill move สี่ดาวนะครับ skill move แล้วก็ skill boost เป็นกองหน้าตัวต่ำนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะวิ่ง อ่า ไม่เร็วมากนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ พลังงานการโหม่งนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็จะมี อ่า พลังแฝงอยู่ที่ ลูกโหม่งทรงพลังด้วยนะครับ โอเค เรามารีวิวกันเลยครับ ก็จะกด rank นะครับเพื่อนๆ ก็มาดูกันว่า D.Drogba นะครับ ใน rank นะครับ เขาจะสู้จะโหดขนาดไหน โอเค เราก็กดไปแล้วนะครับ เจอกับเรอัลมาดริดนะครับ ก็แต้มค่อนข้างที่จะ อ่า สูสีกันนะครับ อ่า ค่อนข้างที่จะสูสีกันเลยแหละ แต้ม ห้าแสน ก็ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยตึงมากนะครับ ก็ อ่า ก็ค่อนข้างที่จะ อ่า ไม่ตึงมาก แต่ว่าก็เป็นการตัดสินใจเพื่อนๆว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีกว่า เอ้ย จะซื้อหรือไม่ซื้อดีกว่ากันนะครับ สำหรับผมผมว่ามัน
Okay.
โอ้โห เก่งมากๆเลยนะครับ สำหรับแค่ ยี่สิบ เอ็ม เองนะครับ โอเค อ่ะ เปิดมานะครับ ก็แผนใหม่นะครับ เน้นต่อบอลนะครับ จะไม่ค่อยได้เปิดโหม่งนะ แผนนี้นะครับ มันเปิดโหม่งไม่ค่อยดี แต่ว่าเปิดโหม่งได้นะ โอเค มา ก็พยายามต่อบอลนะครับเพื่อนๆ มาอยู่ที่โคซิต โคซิต โคซิตคืนหลังก่อนครับ มันบุก อ่า การบุกก็คือการเคาะบอลนะครับเพื่อนๆ แผนนี้นะ โอเค โฟฟานะ กิสมัน กิสมันให้ดอกบา ดอกบา จ้ะ โอเค โอ้โห ดอกบาสัมผัสบอลแรกก็ เสียบอลแล้วครับ จังหวะนี้เปิดมา ยังไง มิลิเตา มิลิเตา โอเค มิลิเตาก็ขึ้น ขึ้นล่างมาที่ อ่า อูปาเมกาโน เดเบเล่ เดมาเล่มาให้ดอกบา โอ้โห ดอกบา ถามจริง เสียบอลอีกแล้ว โอ้โห อย่าทำขายหน้าเขาดิ โอเค โอเค ได้อยู่ โอเค ดอกบาเรียกฟาวเลยครับ โอ้โห อย่าขายหน้าเขาสิ ดอกบา มา มาที่โฟฟาน่า โฟฟาน่าคิดมา คิดมันให้ดอกบา ดอกบาอย่างนี้ fake shot มาแล้วก็ปั่นโค้งโค้ง
Okay.
เรียบร้อยนะครับ โอ้โห หลังจากที่เสียบอลไปสองลูกนะครับ จับบอลครั้งที่สามก็เป็นประตูเลยนะครับ สำหรับดอกบาจังหวะนี้ fake shot นะครับ โอ้โห หายเลยนะครับ
Okay.
fake shot มาทีตามไม่ทันเลยนะครับ สำหรับเซนเตอร์แบ็กของเขา โอเค มา ก็โอ้โหดูครับเพื่อนๆแบ็คเหมือนกับมีแบ็คอยู่ห้าตัวเลยนะครับ โอ้โหแผนนี้นะครับตั้งรับดีเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวไปเลย ไม่ Drogba Drogba ไม่กิดมันกิดมันกิดมันให้ Drogba Drogba มาให้เดมเบเล่เดมเบเล่จังหวะนี้ลากมาลากมาจะเปิดเข้าไป เปิดเข้าไปยังไงอือหือ Drogba ได้โมงนะครับแต่ว่าขึ้นไม่ค่อยดีนะครับ โอเคมา ยังได้อยู่นะครับก็ตั้งรับเหมือนเดิมครับสำหรับแอสตันวิลล่า มา เขาก็บุกยากนะครับแผนนี้นะครับเหมือนมีแบ็คห้าตัวเลยนะครับแต่ว่ามันเป็น ซี ดี เอ็ม เนาะ โอเคมาที่ อีโตอีโตเปิดเข้ามาอีโตเปิดมา มาที่โอ้โหเควินทรัมเควินทรัมเปิดบอลขึ้นมา มาที่กิดมัน กิดมันมาให้โคซิตโคซิตมาให้กิสมันกิสมัน กิสมันโอ้โหกิสมันไม่ได้ โอเคอ่ะถอยลงมาโอเคตัดบอลได้โคซิตโคซิตมาให้ โคซิต
Run.
มาให้ Drogba จังหวะนี้ Drogba หลุดขึ้นมา Drogba หลุดขึ้นมาแล้วก็ยิง ง่ายๆเลยนะครับโอ้โหหาช่องได้นะครับสำหรับดีเย่ Drogba นะครับ ปกติแผนหน้าสองนะครับมันจะถ้ากองหน้าตัวหนึ่งได้บอลนะครับตัวหนึ่งมันจะวิ่งทันทีเลยนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับถ้าใครเล่นหน้าคู่นะครับ ถ้า คนไหนได้บอลอีกคนหนึ่งมันจะวิ่งหาช่องเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับหน้าสองผมก็เพิ่งเคยเล่นนะครับมาเจอแผนนี้โอ้โหดีมากๆเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะชอบนะครับสำหรับแผนนี้ครับสามห้าสองนะ โอเค มาอยู่ที่นูเยสนูเยสมาให้กับอีโต อีโตพาบอลขึ้นไปโอ้โห fake shot เอ้ยเลนเช็คพาบอลขึ้นมาโคสิตโคสิตยังได้โคสิตยังไงอือหือ โอเค มา อะไรยังไง ยังไงอ่ะเคว้งบอลขึ้นมาแบ็คแฮมแบบแบ็คแฮมขึ้นให้อีโตอีโตเปิดบอลขึ้นมาโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่จังหวะนี้ยังไงโอ้โหโอ้โหยังวันนี้เควินทำโมเควินทำ เควินทำอีกเดียวเควินทำอีกทีโอ้โห โอ้โหเควินทำนะครับ โอ้ เป็นไปได้นะครับเควินทำเซฟช็อตนี้นะครับสามลูกติดนะครับโอ้โห โอเคยังได้อยู่เสียบยังไงโอ้ไม่ฟาวครับโอเคพาบอลขึ้นมาครับไม่ฟาวดี
Run.
Drogba ยังไง Drogba ยังไง โอ้โหโอ้โหจังหวะนี้ผมกดผิดนะครับอือ โอเค Drogba ไม่ผิดนะครับผมผิดนะครับผมเออเองนะครับ โอเคจังหวะนี้ก็ตั้งรับเหมือนเดิมครับแผนนี้ตั้งรับแล้วก็สวนกลับนะครับจังหวะนี้เอาเฮ้ยตัดบอลได้โฟฟาน่าโฟฟาน่าตัดบอลได้กิดมันกิดมันมาให้กับ Drogba Drogba ไหลให้เพื่อนจังหวะนี้ยิงไป ไม่เข้าได้ยังไงถามจริง โอเคก็เปลี่ยนเดมเบเล่ออกนะครับเอาคาสโปเข้ามานะ จังหวะนี้มงเข้าไป Drogba Drogba มง อื้อหือโอเคยังได้มงนะครับ ยังได้ corner เนาะจังหวะนี้กิสมัน กิสมันเปิดบอลเข้าไปเปิดบอลเข้าไป Drogba Drogba โอ้โห Drogba โดนเบียดโอ้โห โอ้ยอย่าทำขายหน้าก็สิโอเคจังหวะนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ ดูเย็ดดูเย็ดเหรอดูเย็ดโอ้โหดูเย็ด fake shot โอ้อูปาเมกาโนอูปาเมกาโนจังหวะนี้อือกดแม่นเกินโอเคจังหวะนี้มาคัดโปคาสโปมาให้โอซิตโอ้โห ยังไม่ได้เอาตัดบอลได้ตัดบอลได้ยังไงมาให้ที่ Drogba Drogba มาให้ที่กิสมันกิสมันยังไงกิสมันจะเปิดไปอือหือยังไม่ได้ โอเคโอ้โหถอยมา โอ้โหดูครับแบ็คอย่างเยอะเลยนะครับโอ้จังหวะนี้อูปาเมกาโนอูปาเมกาโนเบียดเบียดอือหือสวยอูปาเมกาโน มาจากนี้โอซิต โอซิตยังไงดอกบาดอกบายังไงดอกบาดอกบาจะอือจะต่อไข่ไปไม่ได้ครับ ยังไงยังไงดูเย็ดดูเย็ด fake shot ดูอือหือยังได้ดูเย็ดดูเย็ดมาแล้ว ดูเย็ดโอเคหนึ่งที่จะไงจะปันอือหืออีกแล้วนะครับเควินทำนะครับโอ้โห โคตรเก่งเลยนะครับโอ้โหบทจะเก่งก็เก่งขึ้นมาเลยครับโอ้จังหวะนี้อ่ะ โอเคสกัดออกไป โอเค โอ้หมดสักทีเถอะโอเคโอ้โหก็หมดไปแล้วนะครับก็ไอชนะไปนะครับ สองศูนย์ นะครับโอ้โหดี Drogba ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแต่ว่าผมก็เล่นไม่เก่งเองนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะดีนะค่อนข้างที่จะโกงหาช่องก็ดีนะครับแข็งเป็นบางจังหวะนะครับเออไม่ได้ไม่ได้แข็งแบบว่าชนควายตายควายล้มเลยไม่ไม่ขนาดนั้นครับโอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับผมก็คงต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ